การแข่งขันที่สุดมัน บางก็เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี บางก็ทำเป็นรายได้ ความสนุกที่หยุดไม่ได้ กับสิ่งที่เรียกว่า เกม เกมมีหลายรูปแบบ หลากหลายรสชาติ บางคนเล่นบนมือถือ บางคนเล่นบนคอมพิวเตอร์ ไม่ก็เครื่องเกมต่างๆ โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่คือการบังคับด้วยนิ้วของคุณ และความสนุกสนานเพลิดเพลินของเกม อาจทำให้มือของคุณทำงานหนักจนผิดปกติ
คือนิ้วล็อกเนี่ยเกิดได้กับทุกนิ้วนะคะแต่ถ้าพูดถึงการเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะเกิดจากพวกของตรงบริเวณ นิ้วหัวแม่มือนะคะจะเริ่มจากเจ็บบริเวณโคนนิ้วหัวแม่มือก่อนนะคะค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจะมีเรื่องของงอนิ้วหัวแม่มือเนี่ยไม่สุดนะคะโดยระยะท้ายๆเนี่ยคือจะงองอข้อนิ้วเนี่ยไม่ลงค่ะ ก็จะมีเรื่องของตัวปลอกหุ้ม เอ็นของนิ้วหัวแม่มือนะคะอักเสบซึ่งอาการเนี่ยจะเกิดตรงบริเวณของข้อมือนะคะ อันนี้จะมีอาการเจ็บเป็นหลักนะคะแล้วก็จะเจ็บเวลาที่มีการใช้งานนะคะก็ถ้าอาการไม่มากเนี่ยนะคะหมอจะแนะนำให้หนึ่งคือลดการใช้สองแช่น้ำอุ่นนะคะสามทานยาสี่คือบริหารค่ะ โดยถ้า แช่น้ำอุ่นเนี่ยก็คือแช่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันนะคะหลังจากแช่แล้วเนี่ยก็จะบริหารต่อนะคะค่ะก็อาจจะเหยียดอย่างเงี้ยนะคะคือมือประสานกันนะคะแล้วก็เหยียด เหยียดนะคะให้ตรงโคนนิ้วเนี่ยตึงนะคะบางทีเนี่ยก็อาจจะนับ หนึ่งถึงสิบ ก็พอค่ะนะคะอาจจะทำเป็นเซตก็ได้อาจจะทำเช้าสิบเซตเย็นสิบเซตนะคะแล้วแต่ความสะดวกของคนไข้ค่ะ